สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะบ้านนอกบ้านนา ชาแนลนะคะ มาค่ะวันว่างว่างวันหยุด เราก็มาเสาะดูเห็ดกันนะคะ ว่าจะจะได้เห็ดอะไรนะคะ มาค่ะ รุ่นประมาณกันนะว่าจะ ได้เห็ดอะไร นี่ค่ะ นาได้เห็ดมันปูมาหน่อยนึงค่ะเมื่อกี้ มันรกไม่ได้เอาลอกเอ้ยถ่ายถ่ายไม่ได้ค่ะ ไปค่ะ ไปรุ่นไปหมานกันค่ะ นี่ค่ะเพื่อน ดอกบักเหลือบักเหลือเลยอะ ของมาเอาไปแล้วมากเลยค่ะ โอ้โหดอกอย่างใหญ่เลยค่ะ ดอกไหนคะ นี่ดอกค่ะ อยู่ห่างหมู่ห่างเพื่อนแท้ เหลืองเอ็มเซียมอยู่นี่ นี่ค่ะเพื่อนๆ โอ้โหเก็บยังไงนี่คะ บานเพอเวอร์เลย อืม นี่ มันเจอนู่นดอกนี่ดอกค่ะเพื่อนๆ โอ้ ไม่โชว์อีกค่ะ มันไม่กลุ่มกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนเหมือนที่สวีเดนเลย นี่ค่ะเพื่อน เพื่อนหอก นี่ค่ะเพื่อน อันนี้เป็นเห็ดกอนะคะ เห็ดกอแดงค่ะนี่ค่ะ เพื่อนๆเคยถามนะว่า มีเห็ดก่อไหมที่เดนมาร์กมีนะคะนี่ค่ะ แต่เขาไม่นิยมกินกันค่ะ เพราะว่ามันมีเห็ดที่ดีกว่าเขาก็เลยไม่ค่อยกินกันค่ะ เพื่อนๆนี่ค่ะ เห็ดชักคันทาร่านะคะ หรือว่าเห็ดคันทาร่าน้อยค่ะนี่ค่ะ เริ่มออกแล้วนะคะนี่ โอ้ยทำไมออกเร็วจังปีนี้ อันนี้คือเห็ดมันปู ภาษาแดนเรียกว่าเห็ดคันทาร่านะคะ คันทาร่า แต่อันเนี้ยคันทาร่าน้อยค่ะ เริ่มขึ้นแล้วค่ะนู่นค่ะนายเห็นอยู่ แต่มันยังน้อยค่ะ โอ้ ถ้าฝนตกมาอีกสักอาทิตย์ค่อยมาเอานะคะนู่น นี่ค่ะเพื่อนๆ จะเก็บแบบนี้นะคะ ที่จริงนาต้องเอามีดปาดเอานะคะ มันจะได้เร็วนะคะ แต่นาอยากส่องให้เพื่อนๆดูก่อนนะคะ นี่ เก็บอย่างนี้นะคะ นี่ เลือกเอาแต่ดอกใหญ่ๆค่ะ นี่ นี่ เอามีดปาดเอาเลยมันจะเร็วค่ะ นี่ แต่ขาเขาจะอ่อนมากค่ะ นู่นค่ะเห็นยัง นี่ค่ะ นี่ อ๋อค่ะ นู่นค่ะเพื่อนๆเห็นยัง นี่ นี่ค่ะ เขาขึ้นตรงไหนเขาก็จะขึ้นตรงนั้นทุกปีนะคะ นี่ค่ะ นู่นค่ะ ยาวไปนู่น เอาละค่ะ นาขออนุญาตเก็บก่อนนะคะ เดี๋ยวสรุปผลงานทีหลังค่ะ เพื่อนๆกอนี้ค่ะ นี่ค่ะ มาตัดเอาอย่างนี้เลยนะ งอกมาเป็นกอค่ะ นี่ ถ้าใหญ่ๆอย่างนี้น่าจะเอานะคะ นี่ค่ะ เหมาะเลยค่ะ ถ้าฝนตกเขาก็จะโตอีก ถ้าฝนไม่ตกก็จะ แค่นี้ละค่ะ เขาก็จะเหี่ยวไป กลางทางเลยค่ะ มันดำไม่มีใครเห็นค่ะเพื่อนๆ โอ้ย เพื่อนๆดู นาว่าอะไรมันนูนๆอยู่ ลองเอานี่งัดค่ะ เพื่อนๆ อันตึกเลย โอ้ย ได้เท่านี้ละค่ะ เอาไว้เป็นเชื้อเขา ดอกเดียวพอแกงเลยค่ะ นี่ มันจะปลายฤดูแล้วค่ะ น่าจะไม่มีแล้ว นี่ นี่ค่ะ เห็ดผึ้งหวานค่ะ แน่นตึกเลย ขาก็ขาวจั๊วะยังดี แต่นาทำหักได้ครึ่งเดียว โอ้ย เพื่อนๆ เห็ดคันทลาน้อยค่ะ เก็บเก็บค่ะ โอ้ย แต่มันช้าน้ำขี้เกียจเก็บอะค่ะ ถ้าดอกโตกว่านี้ก็จะอมน้ำค่ะ ไม่ค่อยอร่อยนู่น ดอกขนาดเนี้ย ดอกโตก็หนอนเข้าไป แอบอยู่ค่ะ ไม่กล้ากิน อุ้ยกำลังเป็นเบี้ยขนาดนักเลยค่ะ อืมเต็มเลย นี่ค่ะเพื่อนๆ อันนี้เป็นเห็ดอะไร ไม่รู้ค่ะ น่าจะเห็ดเออ เห็ดน้ำนมค่ะ ภาษาไทยนะคะ หักแล้วก็จะเป็นน้ำนม มันกินได้อยู่ค่ะ แต่ว่าไม่อร่อย ไม่นิยมกินค่ะ นี่แค่เห็ดมันปูน้อยนั่นแหละค่ะ ภาษาบ้านเราค่ะ โอ้ยมันยังน้อยค่ะเพื่อนๆ ดูว่ามันดอกแค่นี้แล้ว มันไม่ค่อยโตหรอกค่ะ ไอเห็ดอันเนี้ยนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ตัดเอาเลย นี่ นี่ค่ะเพื่อนๆ ตัดเอาเลยนะคะ นี่ กำลังขึ้นเป็นกอเลยค่ะ นี่ เดี๋ยวเราเข้าไปใช้ขี้เหอะที่บ้านค่ะ <laughs> โอ้เป็นกอเป็นกออย่างนี้ก็ตัดง่ายหน่อยค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ เห็ดผึ้งเกาลัด นี่ นี่ค่ะ ได้หลายดอกอยู่ นี่ค่ะ โอ้ย ดอกใหญ่ๆเหมาะจังเลยค่ะนี่ มันดำๆอะค่ะ มองไม่ค่อยเห็น <laughs> นี่ค่ะเพื่อนๆ โอ้ย ตัวไอ้นี่ เอ้ย เขาเรียกอะไรอะ กวางมาแทะหมดแล้วค่ะนี่ เดี๋ยวนาไล่เก็บเอาที่โตๆไปทอดใส่ไข่ให้ลูกสักหน่อยค่ะ มันเยอะค่ะ แต่เรามองยังไม่เห็นแล้วค่ะ เพราะว่าฝนมันยังไม่ตกดีมาก นะคะ มันกำลังขึ้นเป็นพุ่มเป็นพวงเลยค่ะ เก็บไปสักหน่อยให้ลูกทอดค่ะ ลูกชอบ นี่ค่ะ เอาแต่ดอกใหญ่ๆ โอ้ยหัก กรอบกรอบมาเห็ดเนี่ย เอาละค่ะเพื่อนคะ คลิปนี้วันนี้นะต้องขอตัวลากลับบ้านแล้วค่ะ ไม่ได้เลยค่ะ เห็ดผึ้งได้ดอกเดียวโคโล ได้เห็ดมันปูกับเห็ด เอ่อ มันปูน้อยนะคะ หรือว่าเห็ด ขันทลากับ ขันทลาน้อยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ก็พอได้ทอดได้ต้มได้แกงอยู่ค่ะ ไปค่ะ กลับบ้านละ อากาศเย็น เริ่มเย็นละ โทรให้ลูกมารับวะค่ะวันนี้ <laughs> ขี้เกียจขับรถ โอเคค่ะเพื่อนๆค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากบ้านนอกบ้านนาชาแนล ฝากเป็นกำลังใจให้นาด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ พูดไปก็ตาก็มองเห็นข้างทางไป <laughs> เจอกันคลิปหน้านะคะ โชคดีมีความสุขค่ะ คลิปนี้วันนี้ สวัสดีจ้า นี่ค่ะ ป่าฝนตก น้ำ นี่ค่ะ